สวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบเดือนมีนาคมเชิญฟังพันธสัญญาเดิมผู้วินิจฉัยบทที่เก้าและบทที่สิบ พันธสัญญาใหม่คือลูกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อสามสิบเก้าเชิญฟังพระคำของพระเจ้ากันเลยครับ ผู้วินิจฉัยบทที่เก้าเรื่องอาบีเมเลก อาบีเมเลกบุตรชายของเยรุบบาอัน หรือกิเดโอนไปเมืองเชเคมที่ญาติข้างแม่อยู่ แล้วขอให้ ช่วยกันถามชาวเมืองเชเคมว่า ท่านอยากให้บุตรชายทั้งเจ็ดสิบคนของเยรุบบาอันปกครองท่านหรืออยากจะให้คนเดียวปกครอง จงนึกถึงว่าฉันมีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกับท่าน ญาติข้างแม่ของอาบีเมเลกก็เกลี้ยกล่อมชาวเมืองเชเคมให้อาบีเมเลกชาวเมืองก็ตกลงจะทำตามอาบีเมเลกเพราะเห็นว่าเป็นญาติกันเขาเอาเหรียญเงินเจ็ดสิบเหรียญจากวิหารพระบาอัล ให้อาบีเมเลกอาบีเมเลกก็เอาเงินนั้นจ้างอันธพาลมาเป็นพรรคพวกแล้วก็ไป ที่เมืองโอฟราบ้านเดิมของบิดาจับพี่น้องเจ็ดสิบคนของตนซึ่งเป็นบุตรชายของเยรุบบาอันมาประหารบนแท่นศิลา แต่โยธามบุตรสุดท้องของเยรุบบาอันซ่อนตัวเสียทัน จึงไม่ถูกประหารแล้วชาวเมืองเชเคมกับชาวเมืองเบธมิลโลทั้งหมดก็มาชุมนุมกันที่ต้นโอ๊กศักดิ์สิทธิ์ในเมืองเชเคม ตั้งให้อาบิเมเลกเป็นกษัตริย์ เมื่อโยธามทราบข่าวนี้ ก็ไปยืนบนยอดเขาเกริซิมประกาศว่า ชาวเชเคมทั้งหลายจงฟังทางนี้พระเจ้าอาจจะฟังท่านบ้าง ครั้งหนึ่งพวกต้นไม้ทั้งหลายทำการเลือกกษัตริย์ขึ้น บรรดาต้นไม้กล่าวเชิญต้นมะกอกว่ามาเป็นกษัตริย์ของเราเถิด ต้นมะกอกตอบว่าฉันไม่ต้องการจะสละน้ำมันที่ใช้บูชาพระและเจอมนุษย์ไปปกครองท่านดอก บรรดาต้นไม้ก็กล่าวเชิญต้นมะเดื่อว่ามาเป็นกษัตริย์ของเราเถิดแต่ต้นมะเดื่อก็ว่าฉันก็ไม่ต้องการจะสละผลหวานน่ากินของฉันไปปกครองท่านดอกดังนั้นพวกต้นไม้ก็ไปเชิญเถาองุ่นว่ามาเป็นกษัตริย์ของเราเถิดแต่เถาองุ่นก็ตอบว่าฉันก็ไม่ต้องการจะสละน้ำองุ่น ที่ทำให้เทพเจ้าและมนุษย์มีความสุขไปปกครองพวกท่านดอก แล้วบรรดาต้นไม้ทั้งหลายก็เลยไปเชิญพุ่มหนามว่ามาเป็นกษัตริย์ของเราเถิดพุ่มหนามก็รับคำเชื้อเชิญว่าถ้าท่านต้องการจะตั้งให้ฉันเป็นกษัตริย์ของพวกท่านจริงๆ เชิญมาพักใต้ร่มเงาของฉันเถิดถ้าท่านไม่มาพักใต้ร่มเงาฉันพุ่มหนามจะลุกเป็นไฟเผาต้นสีดาแห่งเลบานอน โยธามกล่าวต่อไปว่าพวกท่านตั้งอบีเมเลกเป็นกษัตริย์อย่างจริงใจหรือ ท่านทำกับครอบครัวของเยรุบบาอันอย่างถูกต้องตามสมควรแล้วหรือ ท่านนึกถึงหรือเปล่าว่าบิดาของข้าพเจ้าออกรบเพื่อท่าน บิดาข้าพเจ้าเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกท่านให้พ้นจากเงื้อมมือของชาวมีเดียน แต่พวกท่านกลับมาเป็นอริกับครอบครัวบิดาข้าพเจ้าฆ่าบุตรของท่านตายไปถึงเจ็ดสิบคนบนแท่นบูชาแล้วก็ตั้งอบีเมเลกลูกที่เกิดจากสาวใช้เป็นกษัตริย์เมืองเชเคม เพียงเพราะเขาเป็นญาติของท่าน ถ้าการที่ท่านทำต่อครอบครัวของเยรุบาอันนั้น เป็นไปอย่างจริงใจก็จงยินดีที่มีอบีเมเลกปกครองท่านและให้อบีเมเลกปกครองท่านอย่างเป็นสุขเถิด แต่ถ้าไม่ใช่จากจริงใจก็ขอให้อบีเมเลกลงโทษชาวเมืองเชเคมและเบตมิลโลเหมือนกับไฟเผาผลาญให้ชาวเมืองเชเคมและเบตมิลโลลงโทษอบีเมเลกเหมือนไฟเผามอดไหม้เช่นเดียวกัน แล้วโยธามก็หนีไปอยู่เมืองเบเออร์ ด้วยความกลัวอบีเมเลกผู้เป็นพี่ชาย อาบีเมเลกปกครองชาติอิสราเอลอยู่สามปีและพระเจ้าทรงบันดาลให้อาบีเมเลกกับชาวเมืองเชเคมเป็นอริกันพวกชาวเมืองกบฏต่ออาบีเมเลก ที่เป็นดังนี้ก็เพราะอาบีเมเลกกับชาวเมืองเชเคมที่เห็นด้วยกับการประหารบุตรชายทั้งเจ็ดสิบคนของเยรุบบาอัน จึงได้ชดใช้หนี้กรรมที่ตนทำไว้ชาวเมืองเชเคมให้คนซุ่มดักทำร้ายอาบีเมเลก บนยอดเขาทั้งปล้นสะดมทุกคนที่ผ่านทางมามีผู้ไปกราบทูลอาบีเมเลกถึงเรื่องนี้ กาอันบุตรชายเอเบดกับพวกพี่น้องของเขา มาเมืองเชเคมชาวเชเคมไว้ใจเขาพวกชาวเมืองออกไปในไร่องุ่นเก็บองุ่นมาย่ำทำเหล้าองุ่นเลี้ยงฉลองกันกินและดื่มในวิหารพระของพวกเขาแล้วพูดจาถากถางอาบีเมเลก กาอันกล่าวว่าทำไมเรา จึงต้องเป็นข้าอาบีเมเลกพวกเราเป็นถึงชาวเมืองเชเคม แล้วอาบีเมเลกเป็นใครกันเล่า บุตรของเยรูบาอันก็ไม่ใช่หรือ เสบูลรับคำสั่งจากเขา แล้วทำไมเราจึงจะต้องมาเป็นข้าเขา จงมีความจงรักภักดีต่อฮาโมบรรพบุรุษต้นวงของท่านเถิด ข้าพเจ้าอยากจะเป็นผู้นำคนเหล่านี้เหลือเกินจะได้กำจัดอาบิเมเลกเสียข้าพเจ้าจะท้าเขาว่าถ้าท่านมีกองทัพใหญ่จริงก็จงออกมารบกันเถิด เสบูผู้ปกครองนครทราบคำท้าของกาอันก็โกรธมากจึงส่งคนไปบอกอาบิเมเลกที่เมืองอาลูมาว่า กาอันบุตรชายเอเบดกับพวกพี่น้องของเขามาเมืองเชเคมแล้วพวกนั้นจะไม่ยอมให้ท่านเข้าเมืองขอให้ท่านพาพรรคพวกไปซ่อนตัวอยู่ในไร่เวลากลางคืนพอรุ่งเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นจงเข้าโจมตีเมืองอย่าให้ท่านรู้ตัวเมื่อกาอันกับคนของเขามารบ กับท่านท่านมีอาวุธอะไรก็จงเอามาใช้ต่อสู้เขาเถิด อาบิเมเลกจึงจัดแจงแบ่งคนทั้งหมดของเขาออกเป็นสี่พวกให้ไปซ่อนตัวอยู่นอกเมืองเชเคมในเวลากลางคืนกาอันออกไปยืนอยู่หน้าประตูเมือง อาบิเมเลกกับพรรคพวกก็กรูกันออกมาจากที่ซ่อนกาอันเห็นก็บอกเสบูลว่าดูนะมีคนลงมาจากยอดเขาเสบูลตอบว่าเงาภูเขาต่างหากเล่าไม่ใช่คนกาอันพูดอีกว่าแน่มีคนลงมาตามช่องเขาและมีคนอีกหมู่หนึ่งมาจากต้นโอ๊กศักดิ์สิทธิ์แล้วเสบูลก็พูดกับเขาว่าท่านคุยโวไว้อย่างไรเล่าท่านเป็นคนถามเราว่าทำไมเราจึงจะต้องเป็นข้าของอาบิเมเลกคนเหล่านี้เป็นคนที่ท่านพูดถากถางไว้ท่านออกไปต่อสู้กับพวกนั้นเถิด กาอันก็นำชาวเชเคมออกไปต่อสู้กับอาบิเมเลกอาบิเมเลกไล่ฟันกาอันจนกาอันหนีไปมีหลายคนบาดเจ็บแม้แต่ที่ประตูเมืองก็มีผู้บาดเจ็บ อาบิเมเลกกลับไปเมืองอารูมาส่วนเสบูลขับไล่กาอันกับพวกพี่น้องออกไปจากเมืองเชเคม วันรุ่งขึ้นชาวเชเคมออกไปสู่ไร่นาอาบิเมเลกทราบเรื่องเข้าก็แบ่งผู้คนของตนออกเป็นสามหมู่แฝงกายคอยอยู่ตามไร่นาพอเห็นชาวเมืองออกมาพ้นเมืองก็กรูกันออกมาฆ่าชาวเมืองตายหมดอาบิเมเลกกับพรรคพวกรีบขึ้นหน้าไปเฝ้าประตูเมืองไว้ อีกสองพวกเข้าโจมตีพวกที่ทำไร่นาอยู่แล้วฆ่าตายหมดอาบิเมเลกรบกับชาวเมืองตลอดวันนั้นแล้วก็เข้ายึดเมืองนั้นได้ ฆ่าผู้คนตายแล้วทลายเมืองลงเอาเกลือสาดพื้นดินเต็มจนไม่มีอะไรจะงอกขึ้นได้ เมื่อพวกหัวหน้าที่หอเชเคมทราบเรื่องนี้เข้าเขาไปหลบตัวอยู่ที่หอของวิหารพระบาอัลอาบิเมเลกทราบว่าคนเหล่านี้ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นเขาก็พาพรรคพวกขึ้นไปที่ภูเขาสันโมนอาบิเมเลกเอาขวานมาตัดกิ่งไม้ออกแล้วเอาสะพายบ่าบอกพรรคพวกให้รีบทำอย่างเดียวกันดังนั้นทุกคนตัดกิ่งไม้ มาเดินตามอาบิเมเลก ไปสุมไว้ที่หอแล้วจุดไฟคลอกผู้คนที่อยู่ในหอตายสิ้น มีคนทั้งหญิงชายอยู่ในหอนั้นประมาณหนึ่งพันคน แล้วอาบิเมเลกไปล้อมเมืองเทเบสไว้ แล้วยึดเอาเมืองเมืองนี้มีหอแข็งแรงมั่นคงชายหญิงชาวเมืองทุกคนรวมทั้งบรรดาหัวหน้าวิ่งไปหลบอยู่ในหอเขาลั่นประตูลงกลอนอย่างแน่นหนาแล้วขึ้นไปบนหลังคาอาบิเมเลกเข้าโจมตีหอเขาไปที่ประตู จะจุดไฟเผาหอแต่หญิงคนหนึ่งเอาหินโม่แป้งทุ่มอาบิเมเลกกะโหลกศีรษะแตก อาบิเมเลกก็เรียกชายหนุ่มที่ยืนถืออาวุธเข้ามาสั่งว่า ชักดาบของเจ้าออกมาฆ่าฉันเถิดฉันไม่อยากได้ชื่อว่าตายเพราะน้ำมือผู้หญิงชายหนุ่มนั้นก็แทงท่านตายเมื่อชาวอิสราเอลเห็นว่าอาบิเมเลกตายแล้วทุกคนก็กลับบ้านพระเจ้าทรงทำให้อาบิเมเลกชดใช้หนี้กรรมที่ตนทำกับบิดาโดยฆ่าพี่น้องทั้งเจ็ดสิบคนตายด้วยประการฉะนี้ ทั้งพระองค์ยังทำให้ชาวเชเคมต้องรับทุกข์เพราะความชั่วช้าของตนที่โยธามบุตรเยรุบาอันสาปแช่งชาวเมืองไว้ด้วยบทที่สิบเรื่องโทลากับยาอี ต่อจากอาบิเมเลกโทลาบุตรปูอา หลานชายของโดโดก็มาปลดปล่อยชาวอิสราเอลโทลา เป็นคนเผ่าอิสคา อยู่เมืองชามี ในเมืองภูเขาเอฟราอิม เขาเป็นผู้นำชาติอิสราเอลอยู่ยี่สิบสามปีเมื่อถึงแก่กรรมแล้วเขาฝังท่านไว้ที่เมืองชามี ต่อจากโทลามียาอีชาวกิเลอาดเป็นผู้นำอิสราเอลอยู่ยี่สิบสองปีบุตรทั้งสิบสามคนของเขาขี่ลาสามสิบตัวเขาปกครองเมืองสามสิบเมืองในดินแดนกิเลอาด ซึ่งยังมีผู้เรียกกันว่าเมืองกระโจมของยาอีเมื่อยาอีถึงแก่กรรมแล้วเขาฝังศพท่านไว้ที่คาโมน เรื่องชาวโมอับข่มเหงชาวอิสราเอล ชาวอิสราเอลทำบาปต่อพระเจ้าอีกพวกเขานมัสการพระบาอัลและพระอัชชาโรธซึ่งเป็นเทพเจ้าของชาวซีเรียชาวไซดอนชาวโมอับชาวอัมโมนและชาวฟิลิสเตียพวกอิสราเอลพากันละทิ้งพระเจ้าเลิกนมัสการพระองค์พระเจ้าทรงกริ้วต่อชาวอิสราเอลปล่อยให้ชาวฟิลิสเตียและชาวอัมโมนปราบพวกเขาปีนั้นเองชาวอิสราเอล พ่ายแพ้และถูกกดขี่เป็นเวลาสิบแปดปีที่ชาวฟิลิสเตียและชาวอัมโมนกดขี่ข่มเหงชาวอิสราเอล ชาวอิสราเอลทั้งหลายที่อยู่ทาง ตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนในกิเลอาดอันเป็นถิ่นที่ชาวอาโมไรต์อยู่ชาวอัมโมนยังข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปรบกับเผ่ายูดาห์เบนจามินและเอฟราอิมชาวอิสราเอลต้องทุกข์ยากลำบากยิ่งนักแล้วชาวอิสราเอลก็ร้องทูลพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าพวกเราทำบาปต่อพระองค์ที่ทอดทิ้งพระองค์ไปกราบไหว้พระบาอัล พระเจ้าตรัสตอบชาวอิสราเอลว่าพวกอียิปต์พวกอาโมไรต์และพวกอัมโมนและพวกฟิลิสเตียพวกไซดอนพวกอามาเลกและพวกมาโอน กดขี่ข่มเหงเจ้าในอดีตและเจ้าร้องอ้อนวอนเราเราไม่ได้ช่วยเจ้าให้พ้นถูกข่มเหงดอกหรือแต่เจ้าก็ยังทิ้งเราไปกราบไหว้พระอื่นดังนั้นเราจะไม่ช่วยเจ้าอีกไปอ้อนวอนพระที่พวกเจ้าเลือกเถิด เมื่อพวกเจ้าเดือดร้อนก็จงไปขอพระเหล่านั้นช่วยเจ้าแต่ชาวอิสราเอลก็ร้องทูลพระเจ้าว่าเราทำบาปไปแล้วจงทำตามที่พระองค์ต้องการเถิดแต่วันนี้ขอโปรดช่วยพวกเราด้วย พวกเขาก็ทิ้งพระต่างๆของตนกลับมานมัสการพระเจ้าพระเจ้าทรงร้อนพระทัยที่เห็นชาวอิสราเอลต้องลำบาก ต่อมากองทัพของชาวอัมโมน ก็มาชุมนุมพลตั้งค่ายที่กิเลอาดชาวอิสราเอลก็มารวมกันตั้งค่ายที่มิสปาชาวกิเลอาดและบรรดาหัวหน้าก็ถามกันว่าใครจะเป็นผู้นำ เข้าโจมตีชาวอัมโมน ผู้นั้นก็จะเป็นผู้นำชาวกิเลอาดทั้งปวง เชิญฟังพันธสัญญาใหม่กันต่อเลยนะครับ ลูกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงสาม สิบเก้า เรื่องพระเยซูทรงรักษาคนง่อยวันหนึ่งขณะที่พระเยซูกำลังสอนประชาชนอยู่พวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์บางคนก็อยู่ที่นั่นด้วยคนเหล่านี้มาจากหัวเมืองในเขตแดนกาลิลีและยูเดียและจากกรุงเยรูซาเล็มฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสถิตอยู่กับพระเยซูทำให้พระองค์ทรงรักษาคนเจ็บป่วยได้มีบางคนหามคนง่อยใส่แคร่มาพยายามจะเอาคนง่อยเข้าไปวางไว้ต่อหน้าพระเยซูในบ้านนั้นแต่ผู้คนหนาแน่นมากจนเข้าไปไม่ได้เขาจึงแบกคนง่อยขึ้นไปบนดาดฟ้าหรือกระเบื้องหลังคาออกแล้วหย่อนคนง่อยพร้อมทั้งที่นอนลงมากลางกลุ่มคน เมื่อพระเยซูทรงเห็นว่าพวกเขามีความเชื่อกล้าจึงตรัสกับชายคนนั้นว่าเพื่อนเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วธรรมจารย์และพวกฟาริสีจึงหันไปพูดกันในหมู่พวกเขาว่าชายผู้นี้เป็นใครจึงบังอาจพูดต่อพระเจ้าแบบนี้ไม่มีใครยกโทษบาปให้ใครได้มีแต่พระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น พระเยซูทรงทราบความคิดในใจของเขาจึงตรัสว่าทำไมพวกท่านจึงคิดเช่นนี้นะที่จะพูดว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วกลับลุกขึ้นเดินไปเถิด ไหนจะพูดง่ายกว่ากันเราจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าบุตรมนุษย์มีอำนาจอภัยบาปให้มนุษย์ได้ดังนั้นพระองค์จึงหันไปสั่งคนง่อยว่าเราสั่งเจ้าให้ลุกขึ้นเก็บที่นอนกลับบ้านได้ในทันใดนั้นชายพิการก็ลุกขึ้นต่อหน้าคนทั้งปวงยกแคร่ที่ตนนอนอยู่แบกกลับบ้านปากก็พร่ำสรรเสริญพระเจ้าคนที่เห็นก็พากันประหลาดใจสุดขีดทั้งๆที่หวาดกลัวแต่ก็สรรเสริญพระเจ้าแล้วพูดกันว่าวันนี้เราได้พบสิ่งมหัศจรรย์ที่สุด เรื่องพระเยซูตรัสเรียกเลวีหลังจากนั้นพระเยซูก็เสด็จออกไปทอดพระเนตรเห็นคนหนึ่งชื่อเลวีเป็นคนเก็บภาษีให้รัฐบาลโรมกำลังนั่งอยู่ที่ด่านภาษีพระเยซูตรัสเรียกเขาว่าตามฉันมาเถิดเลวีก็ลุกขึ้นทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตามพระเยซูไปต่อมาเลวีจัดอาหารเลี้ยงต้อนรับพระเยซูในบ้านเขามีพวกเก็บภาษีให้รัฐบาลโรมกับคนอื่นๆมานั่งด้วยพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์บางคนซึ่งอยู่ในคณะเดียวกับพวกฟาริสีเห็นเข้า แล้วบ่นติเตียนพระเยซูให้พวกสาวกของพระองค์ฟังทำไมพวกท่านจึงกินและดื่มกับพวกเก็บภาษีให้รัฐบาลโรม และคนที่ไม่มีใคร คบหาเล่าเขาถามพระเยซูตรัสตอบว่าคนที่มีสุขภาพดีไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บไข้ต่างหากที่ต้องการหมอเราไม่ได้มา เพื่อเรียกผู้ที่มีคนนับหน้าถือตาให้กลับใจ แต่มาเรียกผู้ที่ไม่มีใครคบหา เรื่องมีผู้ถามถึง การถืออดอาหาร มีบางคนบ่นกับพระเยซูว่าศิษย์ของยอห์นถืออดอาหารกันบ่อยๆ ทั้งเฝ้าอธิษฐานวิงวอนด้วย ศิษย์ของพวกฟาริสีก็ทำเช่นเดียวกัน แต่สาวกของท่านเอาแต่กินและดื่ม พระเยซูตรัสว่าท่านจะให้พวกแขกที่มาในพิธีสมรสกลับไป โดยไม่ได้กินอะไรอย่างนั้นหรือ ทั้งๆที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขา ท่านคงไม่ทำแบบนี้แน่ แต่สักวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวถูกพรากตัวไปจากพวกเขา ตั้งแต่นั้นไปพวกเขาจึงจะถืออดอาหาร พระเยซูตรัสกับเขาเป็นคำเปรียบเทียบว่า ไม่มีใครฉีกเสื้อใหม่ เอาไปปะเสื้อเก่า ถ้าทำอย่างนั้นเขาจะทำให้เสื้อใหม่เสียไป แล้วเสื้อผ้าใหม่ชิ้นนั้นก็ไม่เข้ากับเสื้อเก่าด้วย ไม่มีใครเทเหล้าองุ่นใหม่ใส่ถุงหนังเก่า ถ้าทำอย่างนั้นเหล้าองุ่นใหม่จะทำให้ถุงหนังปริออก เหล้าองุ่นก็จะไหลออกมา ทั้งถุงหนังก็จะเสียไปด้วย ไม่มีใครทำอย่างนี้ดอก เหล้าองุ่นใหม่ก็ต้องใส่ไว้ในถุงหนังใหม่ เช่นเดียวกันไม่มีใครอยากดื่มเหล้าองุ่นใหม่หลังจากดื่มเหล้าองุ่นเก่าแล้ว เขาต้องว่าเหล้าเก่าดีกว่า วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์ที่ท่านฟังและท่านอ่านครับ และวันนี้ชีวิตของเราได้รับ อาหารฝ่ายวิญญาณเต็มที่เลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรอย่าลืมครับ อ่านฟังอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พบกับผมวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ